สวัสดีค่ะพบกับรายการสารพันศาสตร์นะคะรายการที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงให้กับคุณผู้ชมนะคะพร้อมกับเคล็ดลับแนะแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะและวันนี้นะคะเช่นเคยนะคะต้องบอกได้เลยว่ารายการของเรานะคะปรับเปลี่ยนเวลานะคะเป็นออกอากาศบ่าย2โมงถึงบ่าย3โมงนะคะก็ฝากแฟนๆรายการนะคะติดตามในเวลานี้ด้วยและกันนะคะวันนี้เช่นเคยค่ะพบกับอาจารย์นกฮูกรู้ทันดวงเปลี่ยนชีวิตค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นอาจารย์สาวสวยนะคะวันนี้สวยเหมือนเดิมเลยนะคะอาจารย์ค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการก็คือได้มีโอกาสได้ดูในเพจของอาจารย์นะคะทาง
อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Facebook นะคะอาจารย์นกฮูกนะคะก็คือสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ โอ้ยินดีค่ะ <laughs>
แล้วบอกว่าอาจารย์
ชื่นใจใจพองเลย
เมื่อวานนี้ค่ะอาจารย์บอยมาเขาบอกว่ารู้จักกับอาจารย์ก็คือสนิทกันไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็ทำงานร่วมกันมานานมาก
เพราะว่าเมื่อวานอาจารย์บอยเนี่ยเขาได้มาเกริ่นเลขไว้ค่ะอาจารย์ค่ะเมื่อวาน
ปังมากเลย
164 แฟนๆรายการใครที่ได้ฟังอาจารย์บอยเมื่อวานนี้แล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภกันไปเพราะว่าออกอยู่นะคะคุณผู้ชม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอ้โหขนลุกกันเลยทีเดียวนะคะก็ได้ค่าขนมกันกรุบกริบนะคะ
ค่ะ ยินดีด้วย
ถ้าวันนี้เนาะถ้าใครแฟนๆรายการอยากจะโทรมาเม้าท์มอยอะไรอย่างนี้มาคุยก็ได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะอาจารย์นกฮูกนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมานะคะของศาสตร์ภูตมรอาจารย์หนูสงสัยมากเลยเพราะว่าไม่เคยได้ยินคำว่าศาสตร์ภูตมรคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นวิชาโหราศาสตร์แขนงหนึ่งนะคะที่เวลาตั้งดวงแล้วเนี่ยเราจะใช้พศเกิดเป็นตัวหลัก
ค่ะ
ในการผูกดวงพร้อมทั้งวันเดือนปีเกิดประกอบด้วยนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์โบราณมากซึ่งยาก
ค่ะ
ที่คนจะรู้วิชานี้ค่ะ
อ๋อเป็นศาสตร์โบราณ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือเหมือนว่าเราต้องเอาเกี่ยวกับพวกวันเดือนปีอย่างนี้เหรอคะอาจารย์คะ
ค่ะวันเดือนปีเกิดและก็เวลาเกิดแต่จะใช้ตัวพศเกิดเป็นตัวหลักในการตั้งดวง
อ๋อ ตั้งดวง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบอย่างกลางวันกลางคืนอะไรอย่างงี้
กลางวันกลางคืนก็จะไปเน้นที่วันพุธ นะคะพุธกลางวัน
เพราะว่าส่วนมากจะมีพุธกลางวันพุธกลางคืนเพราะว่าหนูอย่างตัวหนูเนี่ยคือพุธกลางคืนอะไรอย่างงี้เนาะ
พุธกลางคืนใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะแบบแยกกันไปอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าต้องระบุเวลา
ใช่ค่ะ
ที่ชัดเจนไหมคะอ๋อ
ค่ะระบุเวลานิดหนึ่งเพื่อเวลาอาจารย์วิเคราะห์ออกมาเนี่ยจะได้ไม่ผิดเพี้ยนนะคะ
จะได้ไม่ผิดเพี้ยนไป
ฉะนั้น ในช็อตต่อไปถ้าให้ข้อมูลมาก็ขอเป็นวันเดือนปีเวลาเกิด
ค่ะ
นะคะ
วันเดือนปีเวลาเกิดนะคะแล้วเกี่ยวกับในเรื่องของศาสตร์ภูตมรนะคะอาจารย์คะปกติเนี่ยคนเนี่ยมักจะนิยมมาดูในเรื่องอะไรคะ
ค่ะ จะเป็นเรื่องของเคล็ดลับการเสริมดวงชะตา นะคะมีการผูกดวงเรื่องของความรักด้วยนะคะแล้วก็มีการแก้ เคล็ดลับในการปรับดวง
อา
นะคะตามช่วงจังหวะของชีวิต
ค่ะ
นะคะ
อ๋อเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็ของดวงชะตาทั่วไปนะคะ
เมื่อก่อนอาจารย์จะใช้สโลแกนว่าอาจารย์นกฮูกผูกดวงความรัก
อ๋อ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็จะมีเคล็ดลับดี
ส่วนมากก็คืออาจารย์จะเด่นในเรื่องผูกดวงเรื่องความรักอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมคะใครที่แบบว่าอยากจะรู้เรื่องความรักอะไรอย่างงี้ก็ต้องอาจารย์นกฮูกเลยใช่ไหมคะ
ๆค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
อา นี่ทีมงานเรายิ้มแป้นแล้วนะเตรียมแล้วนะรออาจจะเสร็จนะอยากรู้เรื่องความรักกันเต็มแน่นอนนะคะอาจารย์ขาและศาสตร์พุทธมรเนี่ยที่มหาทักษาเหรอคะมหาทักษา
ค่ะ มหาทักษาเนี่ยเขาเรียกว่าคัมภีร์ตาทิพย์
คัมภีร์ตาทิพย์
คัมภีร์ตาทิพย์นะคะจะมี
อืม
ความหมายในเรื่องของจังหวะชีวิตของเรามีเทวดาเสวยอายุประจำตัวของเราซึ่งจะบอกได้เลยว่าช่วงวัยและอายุของคุณตอนนี้เนี่ยจะต้องปรับและแก้ไขอย่างไรให้ทันรู้ทันดวงและก็ทันปัจจุบันกรรมนะคะ
อา อา อ๋อ อ๋อ ก็จะมีแบบว่าเป็นคัมภีร์ที่แบบแปลกออกไปเนาะแต่ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ
ค่ะ มหาทักษาตาทิพย์เนี่ยจะเป็นตัวหลักในการใช้พยากรณ์หลายๆศาสตร์หลายแขนงที่ใช้ตัวนี้นะคะทีนี้เมื่อเรานำมาประกอบกับวิชามหาภูตมรเนี่ยก็จะเพิ่มพลังในเรื่องของการแก้ไขดวงชะตาให้กับคุณลูกืค้าทุกท่านค่ะ
อืม อา ค่ะ อ ม อ๋อก็คือมันจะช่วยเสริมกัน จะช่วยแก้ไขดวงชะตาเพิ่มขึ้นไปได้อีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเพราะมหาภูตมรก็จะโดดเด่นในเรื่องของปรับและแก้ไขดวงชะตา
อา อ๋อจะโดดเด่นเรื่องนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่อยากแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าดวงชะตาตัวเองไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็คือถ้าดูในเรื่องนี้คือจะช่วยแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อาโอเคค่ะแล้วในเรื่องของเคล็ดลับอะค่ะดีๆวันนี้ที่อาจารย์จะมีมาฝากเขาเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับเคล็ดลับเรื่องอะไรคะวันนี้
วันนี้อาจารย์อยากจะพูดในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะก็จะเป็นเรื่องของทะเบียนรถยนต์
อาศาสตร์ตัวเลข อ๋อ
หรือว่าจะเป็นเลขบ้านก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเลขทะเบียนรถยนต์หรือว่าจะเป็นเลขบ้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้อาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับเขาเรียกว่าเลขไหนเราเหมาะไหมหรือว่าใช้แบบนี้ดีไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์ขา
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็อาจารย์เขาจะมีมาฝากนะคะก็วันนี้ในเรื่องส่วนของด้านทะเบียนเลขรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ขาอย่างเช่นมันมีแบบว่าเป็นตามวันไหมคะ
ค่ะ ตามวันด้วยนะคะก็คือถ้าเป็นภาพรวมใหญ่ๆ
อา ถ้าอาจารย์ลองยกตัวอย่างอย่าง
ภาพรวมใหญ่ของเลขทะเบียนรถที่เป็นมงคลนะคะ
อืม
ถ้าเลือกได้เราจะเลือกคู่ดาว
อา
ที่ให้คุณนะคะคู่ดาวให้คุณมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็จะมีเลข2เลข4เลข5เลข6
อืม
2 4 5 6
ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ใบ้หวยนะ
<laughs> 2456 นะคะ
2 4 5 6ค่ะ
อา
แล้วก็ตัวเลขพวกนี้จะจับมาคู่กัน เพื่อจะให้ดาวส่งเสริมซึ่งกันและกันแต่ถ้าเลขที่เป็นดาวบาปเคราะห์เลข037
อ๋อ อืม
037จะเป็นเลขที่ ส่งผลเสียรุนแรง
ค่ะ
ถ้าหากอยู่ด้วยกันกับคู่ดาวที่ไม่เหมาะสม
อืม
นะคะแล้วก็เลข1เลข9อีก 2 เลขนี้จะถือว่าเป็นเลขกลางๆ
อาเลข1เลข 9 อืม
ที่สามารถจะมารวมกับเลขสุภเคราะห์และดาวบาปเคราะห์ได้ด้วย
อ๋อ
ส่งผลดีอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างคู่ดาว
ค่ะ
ที่เหมาะสม
อา
นะคะเลขมงคลก็จะเป็นเลข24 เริ่มที่เลขน้อยๆก่อน14
24 14 อา
15 24นะคะ3 36 นะคะหรือไม่ก็42กลับหลังได้ด้วย 3663 5995 ประมาณนี้
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อมันกลับได้ด้วย
6556อันนี้คู่ทรัพย์คู่โชคนะคะเมื่อเลข2ตัวอยู่ด้วยกันเราก็ต้องดูตัวต่อไปด้วย
อืม
ว่าเลขนั้นเนี่ยเข้ามากระทบแล้วมันส่งผลดีหรือร้ายอย่างไร
ค่ะ
ถ้าเราจะต้องเลือกเลขทะเบียนรถ
อา
ให้เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราก็มีผลด้วยเหมือนกัน
อ๋อ วันเดือนปีเกิดของเราก็มีผลด้วย
ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าเราอะจะถูกโฉลกกับเลขนี้ไหมอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะถ้าเอาแบบเคล็ดลับง่ายสุดเลย เลขหัวและเลขท้ายของทะเบียนรถ
อืม
จะต้องรวมกันแล้วไม่มี12และ13
อ๋อเลขหัวและท้าย
สมมติยกตัวอย่างสักเลขหนึ่ง
เอ๊ะเอาเลขของหนูมีไหมเนาะ
เอา 6439แล้วกันนะเลขของอาจารย์
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะอ๋อเลขของอาจารย์เลขรถของอาจารย์
6439อาจารย์ไม่ได้ไปหวยนะเอ๊ะยังไงอยู่
<laughs>
6439สังเกตไหมว่า39อยู่ติดกัน บวกกันแล้วได้เลข
อืมค่ะ 9เอ๊ย10
12 สองเลขนี้จะมีผลในเรื่องของอุบัติเหตุ
12 อ๋อ
จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับดวงชะตาของผู้ที่ใช้รถคันนั้น
อ๋อ
ว่าท่านเกิดวันอะไรแล้วอาจารย์ใช้รถคันนี้เนี่ยไม่มีอุบัติเหตุใหญ่แต่ว่าจะมีคนมากระทบเราด้านหลังบ่อยๆ
อืม อ๋อๆๆๆค่ะ
เพราะเป็นเลขท้าย2ตัวท้าย
อืม
39นะคะเขาก็จะไหลมาชนเราอะไรประมาณนี้
อ๋อ เหมือนแบบว่าเป็นอุบัติเหตุที่แบบว่าไม่ได้เราไม่ได้ทำให้เกิดขึ้นเองแต่ว่าอาจจะมีคันอื่นมาเอ๊ะ
เราไม่ได้ใช่
จิ้มเสียหน่อยอะไรอย่างงี้
ถ้านับได้เนี่ย4ครั้งแล้วค่ะ
จริงเหรอคะอาจารย์
ขับรถแบบ
โอ้โฮ
เหมือนคลานไปอะเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรเลยอยู่ๆตึ้งด้านหลัง
อืม เราก็ อ๋อเหรอ
แล้วเป็นวันราหูอีกด้วยนะ
อ๋อ
แล้วเพราะนั้น3กับ9บวกกันเนี่ยได้ดาวราหู เพราะฉะนั้นราหูตัวนี้ก็จะส่งผลมีอิทธิพลในวันที่มันเป็นวันที่ไม่ดี
อ๋อ อืม ค่ะ
เขาจะส่งผลทันทีแต่บังเอิญว่าดวงอาจารย์แข็ง
อืม อา
<laughs>
ก็คืออาจารย์มากับดวงคือว่าดวงอาจารย์แข็งมาก
เรารู้ทันดวงอยู่แล้วว่าเราจะปรับอย่างไรเมื่อเรามีเลข39อยู่ในทะเบียนท้ายรถ
อา ค่ะ อืม
นะคะอาจารย์ก็จะใช้วิธีปรับตัวปรับตัวเลขอะค่ะ
อา ค่ะ
ในการปรับตัวเลขนี่มันถ้าพูดกันยาว
จะยากไหมคะอาจารย์
ไม่ยากค่ะก็จะมีการใช้พระคาถา
อ๋อ
สวดพระคาถาชินบัญชรกับแผ่นทองคำเปลว
อ๋อ อ๋อสวดคาถาพระชินบัญชรกับแผ่นทองคำเปลว
ใช่ที่บ้านของเราก็ได้หรือเราอาจจะนำแผ่นทองคำเปลวนี้ไปขอพรกับพระประธานในโบสถ์
อา ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานจิตสวดมนต์บทพระคาถาชินบัญชร
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ตั้งใจ ให้มั่นคงให้แน่วแน่เลยแล้วก็กำหนดพุทธคุณลงไป
อืม
ในแผ่นทองนะคะ
อืม
จากนั้นเราก็นำมาแก้ไขที่บ้านเรา
อ๋อ
แต่เวลาจะแก้ไขจะต้องทำในวันที่เป็นข้างแรมเท่านั้น
ข้างแรม
ข้างแรมก็คือความมืด
อืม ค่ะ
เพื่อจะปิดเลขที่เป็นเลขไม่มงคล
อืม
ให้มันสนิทไปประมาณนี้ค่ะ
อืมก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเลขทะเบียนรถที่2ตัวท้ายใช่ไหมคะ2เลขท้ายแล้วรวมกันได้10กว่าเหรอคะอาจารย์
12
อ๋อก็คือแค่12
13
13
2คู่ดาวนี้เป็นคู่ดาวอุบัติเหตุ
อ๋อ ก็คือ 12 และ 13 ใครที่มีเลขท้าย
ค่ะ
2 ตัวแล้วบวกกันแล้วได้ 12 หรือ 13 ก็
หัวและท้ายด้วย
อ๋อ หัวและท้ายด้วย
ใช่ถ้าหัวเป็น3ข้างหลังเป็น9ก็มีผล
อืม อ๋อ เอาหัวด้วย
หัวท้ายด้วย
อ๋อหัวท้ายด้วย แล้วก็ 2ท้ายด้วยอืมคู่ดาวด้วย
คู่ดาว ด้วยที่ติดกัน
อ๋อ
ประมาณนี้
ถ้าใครที่รู้ว่ามีแล้วลองบวกแล้วได้ 12 13 ก็วิธีแก้อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือตามที่อาจารย์ได้บอกเลย
แต่ก็รายละเอียดนี่ถามอาจารย์ได้หลังไมค์
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวถามอาจารย์ได้หลังไมค์นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่น เดี๋ยวยกตัวอย่างทะเบียนรถหนูสักคันได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะน้องขวัญ
เอ๊ะ เลขอะไรก่อน
จำเลขตัวเองไม่ได้
น่าจะเป็นกค7488 ค่ะ
74
88
7488 ใช่ไหม
ค่ะแค่นี้ไม่มีหน้าค่ะ
มีอะไรเป็นเลข12อยู่ตรงกลาง
เอ๊ะ อุ๊ย จริงๆด้วย
48นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้48เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะแก้ไขนะน้องขวัญเกิดวันพุธใช่ไหมถ้าพุธกลางเกินเสาร์เสาร์คือเลข7
ใช่ค่ะ
8คือราหูเป็นคู่มิตร
อา
กับคนที่เกิดวันพุธ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคงไว้ได้
อา
หรืออาจจะต้องปิดเลข4
อ๋อ จะเป็นเลข 4
16ค่ะถ้าเหลือ788ไว้เนี่ยรถคันนี้จะมีมหาเสน่ห์สูงมาก
อา
ประมาณนั้นเพราะผลรวมจะเป็น 23 ได้อยู่ค่ะก็คือเราจะดับดาวให้โทษที่รวมแล้วเป็น12 13
แต่ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ อา
ฉะนั้น48ตัวนี้ต้องแก้ไข
ค่ะ อ๋อ 48 ตรงกลางต้องแก้ไข
ก็คือปิดตัวเลข4เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูปฏิทินนะคะว่าวันไหนเป็นวันข้างแรมแรมที่เกิน9ค่ำไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม แรมที่เกิน 9ค่ำ
คือแรม1ค่ำถึงแรม9ค่ำนี้ยังเป็นข้างแรมที่มีข้างขึ้นส่งผลอยู่
อา
เพราะฉะนั้นหลัง9ค่ำไปแล้วที่เป็นแรมถึง14
ค่ะ
15ค่ำเลยถือว่าดีมากให้ทำช่วงนั้นเพราะนั้นเราก็ต้องดูปฏิทินด้วยแต่ถ้าไม่แน่ใจถามผู้รู้
อ๋อ ให้ทำช่วงนั้น ค่ะ ได้
เพื่อจะได้รายละเอียดที่ชัดเจน
อา
นะคะน้องขวัญเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์
ได้ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นเลขทะเบียนรถของหนูเองเนาะก็
ค่ะ อันนี้อาจารย์ยินดีที่จะให้ความรู้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะถ้าสนใจก็ส่งข้อมูลเข้ามา
อาใช่ อา ค่ะเดี๋ยวก็
แล้วก็จะตอบหลังไมค์เนาะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
ตอบในเพจได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราตอบในเพจ เพราะว่าตอนนี้เรามีไลฟ์สดนะคะ ทางเฟซบุ๊กนะคะ
ค่ะ
V6 TV เนาะ แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ก็สวัสดีนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมที่เข้ามาทางไลฟ์สดด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทักทายสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีคุณอาร์มนะคะ บอกว่าสวัสดีครับ คุณขวัญ อาจารย์นกฮ
ค่ะ สวัสูดีค่ะ
ก รอดูตั้งแต่เช้าเลย นี่
อืม
มาดูดวงกับอาจารย์นกฮูกกันครับ คุณณรงค์ศักดิ์นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จ้า สวัสดีนะคะ น่าจะเป็นแบบว่า FC
อาจารย์บอยหรือเปล่า
อ๋อ
นั่น
จริงเหรอคะอาจารย์บอยเหรอคะ
ยอดเยี่ยม
อาจารย์บอยฝากแชร์ไปด้วยนะคะเมื่อวานนี้มาสร้างความปังไปแล้วนะคะอาจารย์ค่ะ
จ้าอาจารย์บอยฝากแชร์ด้วย ค่ะ
อ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็เราพักกันสักครู่ดีกว่านะคะอาจารย์ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราเนี่ยจะมาทำนายดวงนะคะให้กับคุณผู้ชมกันถ้าใครที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องทะเบียนรถ
ค่ะ เลขบ้านด้วย
นะคะ เลขบ้านด้วยนะคะอาจารย์เนี่ยก็จะมาเจาะลึกให้เลยนะคะว่าเราเนี่ยมีเลขไหนที่ตรงที่ควรแก้ไขตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ